โอ๊ยโอ๊ย
อืม
เอา
อืม
แกงแอวแกงหวานอีห่า
โอ๊ยใส่แม่ลีนานะเอ้า
อ๋อ อีแม่
กูสร้าง
นี่ซ้ำ
ตอแหล
ย้อยตักมันได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะ พี่น้องคะวันนี้นิลุยจะพาสองสาวไปทำธุรกิจมืด
อีหยังธุรกิจมืดปะเนี่ย
ธุรกิจมืดยังกลับไปสิพาไปนี่
ไปสัน
จะไปนะคะ วันนี้นั่งรถเข็นให้เพื่อนสาวยู
แล้วหน้ากูทำไมมันมืดจังเลย
ทำไมมันดำจังเลยอ่ะ
เออ
เอาหน้าสุดำเนาะ
มันโฟกัสแต่ทั้งนอกเออมันโฟกัสแต่ทั้งหน้า
ไม่ไม่ตามหน้าค่ะ
ผู้ศูนย์
ตามหน้ามองใดคะ
เอามืดอีหลีเลยอีอยู่มึงเบิ่งที่หลังกวนเป่าหุ่นจิน
มึงเป็นยัง มึงเป็นยัง
ไม่มี ไม่มีบิน
บินกับหูดังบอก
วันนี้นะคะจะพาเพื่อนสาวไปเฮ็ดธุรกิจมืดเอามันคักๆเอามันสมกับพี่น้องขึ้นฮอดกันนะ
อืม
พาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างบ้านสวนนี่ลุยนี่
เออถอดเสื้อด้วย เออปวดเอว
กำลังตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะรื้อนะคะรื้อถอนแล้วก็สีใหญ่เลื่อนไทยออกเราจะเฮ็ดบ้านหลังใหม่นะคะ
อืม
บ้านหลังใหม่หลังใหญ่ๆสวยๆนะคะ เฮ็ดไว้หม่องนี้เนาะพี่น้อง
แม่ เอาหมุนมึงระวังเด้อ
หรือกำลังทำนะคะ
ระวังเด้อ
แปลงบ้านสวนออกนะคะ
มองหันมันเป็นร่องระวัง
ไปกันจ้า
มองหันมันเป็นร่องเด้อ
ล่องกับยาแล้ว
บ่อยู่ขี้ลายคืออีเม่กันแล้วกันละ
เออ
นาน
มึงถามมึงด้วยมองหันมันเป็นร่องมันมันคือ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 
จะพาสองสาวไปทำธุรกิจใหม่นะคะ
เพราะว่าบูดกับไซมานะคะพี่น้องมันนี่
เออ สิพาไปเฮ็ดธุรกิจใหม่
ธุรกิจมืดป่ะ
ธุรกิจมืดของบ้านสวนนิลุยนะคะ
มีทุกอย่างอโลด กบเขียดขี้กันขาก
อ๋อ
นกหยอกนกยู
ค่ะขิงค่ะกินได้กะสีได้เลี้ยงอยู่
เอาถ้าเอาแขมาเลี้ยงตะกี้กัน ตัวใหญ่ละเด้เฮ้ย
โอ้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 
เออ
กูหูอยู่
ยูรถเข็นโอ้เข็นรถเข็นเนาะภาษาไทยเอิ้นหยังโอ้บางหันแทงบายูภาษาไทยเอิ้นหยังเหรอ
ผักรถเข็น
อย่ามาผักอยากค่ะ
เข็นส่วนตัว
โอ้ยอีห่า
พักกัน <laughs>
ผักรถเข็น
เข็นรถเข็นนี่ล่ะเนาะ
เออเข็นรถเข็น
อีห่ามึงคอกยังก่อนนี่
คอกกบมึงบักบักบวบที่ล่ะ
มึงบังห้างตองเอ็นหล่น
มึงบักเห็นแล้วมึงเห็นบักบวบบ่
เออ
นี่
กบนี่บักบัวพี่น้องขาบัก
เออเออ
เออ
บวบก็กบอายุใกล้กันมาเอากบกับเอาบักบวบไปน้ำออม
เออ
อืมอุ้ยหัวตะไคร่หัวทิ้งไข่
ใส่กันโลด เดี๋ยวสิใหญ่พักกันแย่งมาไว้นี่อยู่
แมนฉันบอกแล้วใหญ่มาเลยฉัน
ไหนมันยังคือไว้ใกล้เถิดน้อย
ฉันบอกอีเมลเลยอ่ะ
อุ้ยเบิ่งหน้าเฮาสองคนจะอีอยู่กูว่าเป่าวุ่นจินหน้าเฮาคือดำ
เอากับมึงหน้าดำ
สัว
บอ
บ่
แหม
แมน
อีอยู่เบิ่งที่ดำแห้งอีได้สองคนอ่ะ
ดำดำ ดำเข่าแบบคือจังฝ่าทั้งหลังเลยอีอุ้ย
มึงที่ล่ะ
อุ้ยเริ่มแจ้งออกแล้วเริ่มแจ้งออกแล้วกูแจ้ง
เอาละกูบ่มันโฟกัสทั้งหน้ากล้องเบิ่งจะโอ้ยโพดโพด
หนูเอาไปทั้งหลังกับหน้าหนูดำอยู่แล้วหนูมาไก่บันไดกระดำหนู จะให้คุณน้าพาแก่นะคะให้เจ้าพาเขาแก่โลด
หันหลังหันหลัง หันหลังไป
เพราะว่าเจ้า
นี่นะคะ
เจ้าซับ
นี่นะคะพี่น้องคะธุรกิจมืดนะคะ นี่เลยนะคะ ขึ้นฐานนะคะ ไปไปซับเบิ้งกระดับไปเฮ็ดเบิ้งนั่นเห็นบ่
เบิ่งเห็นคืออีพอเฮ็ดหั่น
มันเป็นห้อยกาบอยู่นั่น จับไปน้ำกาบมันล่ะเออ
โอ้ ส่งคืออยู่ตลาด
กูอยากขึ้นไปเลยเนาะ
อยู่หันละน้อย
อ่ะ อ่ะเอาไปนี่
เออจับเทิงแบบเดียวกันละจับแห้งกับเป็นหยังดอกว่าแตกข้างในปานนั่นดอก จับแบบนี้
มึงที่ละคือบ่พี่น้องมาดามจูนประเทศคือเด้ไปเกี่ยวหญ้าก็คือซับ เฮ็ดธุรกิจมืดก็สิคืออีกอยู่เด้นี่
บอแมนกูเคยไปอยู่กับผัวคนไทย
โอ้ยผัวคนไทยพาเฮ็ดบ่น้อย
หอบไปเลยจับหอบไปเบิด เอาขี้ดินออกให้เป็นกาบแบบนั้นจะงะออกไป
เออ เออเลิศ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 
พอให้มันเป็นอันกาบออกคือกันครับทั้งทั้งจับก่อน
จ้าจ้า
คือจิจ้าคักเถอะนั่น
ทั้งตีนมันก็จับคือกัน
เออ
เอาคือเฮ็ดออกว่าไก่ไทยอีจอน
แบบนั้นละ
ชัวลงไปมาหนึ่ง โอ้ยเออเลิศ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 
อ๋อ คุณที่ล่ะ
อย่าป้ามันติดทางช่องกูน้อย โอ้ย โอ้ยเกือบกู พี่น้อง ธุรกิจมืด โอ้ยเลิศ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 
เคยจักเทื่ออยู่บ่นี่เคยเปิดเองจักเทื่ออยู่บ่
ฮะ
เคยเปิดเองจังซี่จักเทื่ออยู่บ่
แมนเพราะว่าตอนไปอยู่ขอนแก่น
ป้าด
ซุ่มกูรูกีดีดึงมาที่ไก่ มันจะจังปกี่ของบัดยาก้มเอา
ไปอยู่ขอนแก่นกับผัวคนไทย ผัวผ้าเฮ็ด
พวกคนไทยพาเฮ็ดบ่
เออบักโอด
โอ้
มันเป็นร่างห้องสิร่าง
พวกกุกพวกเข้า
พ่อเรา เกียร์ตะก้อนออกจับบรถบาท
อืมเบิ่งที่ไหนพี่น้องคะธุรกิจมืด นี่แหละแนวสิผ้าลำผ้ารวย
จอดข้างหลังน่ะ
มา
เอาก็ดีแต่ ยืนอยู่หันละยืนอยู่หันละ
เออเออ ไปแป๊วขึ้นซอยเขา
มึงขับมาจ้ะ
มึงแหม
ห่วยนอจอดเนาะ
มิตรไม่อันใหญ่ๆงามๆไม่หยังนี่พอ
เออแล้วเผาทานสวย
เบิ่งที่ล่ะธุรกิจมืดอยู่นี่บอกเลยทานก็บ่ได้ซื้อ
ทานก็บ่ได้ซื้ออีหลีนะคะพี่น้องคะ
ทานก็บ่ได้ซื้อแนวกินก็บ่ได้ซื้อ
คือ เขาเฮ็ดเอาทุกอย่างนะคะเมื่อกี้นี่ก็เป็นคุณน้าเพิ่นจะเผาไว้ให้คุณน้าก็เป็นน้องของแม่ต้อมนะคะ แต่ว่าบ้านเพิ่นสิบ่ค่อยมีเนาะ
นี่มึงอย่าจับแห้งเด้เพราะว่า
นี่ลุยกะให้เพิ่นมาอยู่นำ
สังเกตทานอันนี้
กะจ่ายเงินเดือนนำเกี่ยวหญ้าให้งัวเผาถ่านเผาหยัง
สังเกตทานอันนี้พยายามเอาออกมาแล้วห้ามจับแห้ง
เป็นหยัง
เป็นหยัง
อืมเพราะว่ามันพลอยเพราะว่ามันโอบ อืมมันโอบเข้าใจบอ
จ้าแม่จ้า
เออ หน้าก็คือกบอยู่คือสิเผาผ่านบ่เป็น
เอามันเกี่ยวอย่างก็พอทานละหนู
ระวังระวังนี่ระวัง
เอาเข้าไปไปโคมแห้งกูหูอยู่
บอแมนกูบอกได้ว่ามันแตกกูว่าย่านหนามึงถือนี่กูเป็นห่วงมึง
ตัวเหลือเด้อ
เห็นบอนี่เวลาหยิบขึ้นมาเห็นบอมันก็แตกโปกแตกโปกแล้ว
เอามันก็ต้องแตกอยู่แล้วหนูมันเป็นทางนี้
นี่เห็นบอ
เฮ้ย สูสูบซีบยังกัน
เอากะว่าเอาทาน
ถ้าคนเอาเอาคนลงไปอบนี่มันจะเป็นแล้วแดงเหรอ
เอา
เอากบอบเบิ่งที่เรา
โอ้
กบโอบแซ่บกบ
กบ กบอบแล้วแล้วนี่ นี่มันยังเปียกๆเห็นบ่ยังเปียก
อืม
ๆบ่ได้
เออเออระวังเด้อหัวซุบลงไปเด้อหน่อย นี่นี่นี่
มันเต็มแล้วเมรีตัวนี้ เอาตัวใหม่มา นี่ราคาพี่น้อง มองเป็นเงินเป็นทองนะคะเป็นเงินเป็นทองอีหลีมองนี่นะ
เอาไปผุ่นที่เราไม่ได้ผุ่นผุ่น ตั้งทั้งผุ่นทั้งผุ่นอย่าออกมาตั้งทั้งนอก ตั้งคางคลองมันทั้งนั้น นี่ละตั้งคางเตานี่ละ
มันไม่ได้เต็มคาก มันไม่ได้เต็มคากอยู่หน่อย
เป็นวิถีบ้านหน้าของเฮานะคะ
ผุ่นนะคะเผาไว้กับสิวไว้ฟังทั้งผุ่นมองนี่ก็จะเป็นโล่งทานทั้งนี้นะคะพี่น้องขา
เอามาใส่อีกอะไรตัวไอ้นี่
ทำเองทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างนะคะ
เอามาใส่อีกเนี่ย
คุณหน้ามาอยู่น้ำอันเพิ่นกับมาเผาทานมาเกี่ยวหญ้าให้งัวก็ให้เงินเดือนเพิ่นเอานะคะให้เงินเดือนแน่ให้เงินใส่น้ำแน่นะคะ
เอามาอีก เอามาใส่อีก
ก็ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องเฮานะคะจักบ่อยู่สิจะจังใดก็เอามาอยู่นำนะคะเพิ่นก็เฮ็ดให้ทุกอย่างนะคะ ก็เลี้ยงดูญาติพี่น้องไปนะคะผู้ใดเฮ็ดนำเฮาดีเฮาก็เฮ็ดนำเพิ่นดีคือกันนะคะ
อันน้อยอันยาวๆเลย
คือหมู่พวกนี่ล่ะผู้ใดเฮ็ดนำดีก็เฮ็ดนำดีผู้ใดเฮ็ดนำบ่ดีก็บ่ดี
เออ เออ
ผู้ใดบ่รู้จักความผู้ใดเว้ายากก็ เทศ
เอาสิแล้วมากัดแขวว่าเฮ็ดหยังล่ะ
จักสองกันสามกันไปนะคะ
หื
เอาอีหยังอะ
กัดแขวว่าวได้ยังนี่
อย่าไปซ่ามันเป็นบาทเด้อนั่น เจอผมอยากเจอบ่ เอาอยู่บ่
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 เอาไหม
เอาอยู่บ่เฮ้ย
เอาไหม
จัดการไม่น่าจักดอก
เอา
ท้าทายอำนาจมืด
เอาไหม
มึงท้าทายอำนาจมืดบ่
เอาไหมเอาไหม
มึงอยากเจอเหรอ
เอาไหมเอาไหม
มึงอย่าท้ามึงอย่าท้านะมึงอย่าท้านะ
เอาไหม
น้อย
ตัวนี้คืองามแท้วะ
สวยคือกูอยู่บ่ เออเลิศ
อุ้ยมันเลิศอีหลี แบบว่าเป็นสิบปีแล้วบ่ได้บ่ได้เห็นเตาเผาถ่านแบบจั่งซี้
แม่น
ส่วนมากเพิ่นจะเผาแบบธรรมชาติแล้วก็โอ้เพราะมากเพิ่นจะเผาแบบเทคโนโลยีแบบใหม่เนาะมันก็ไปเรื่อยแต่ว่า
แม่นแล้วก็สิมี
อยู่นี่
ปกติถ้าบ่ใส่เตาแบบจั่งซี้เขาเจ้าก็สิไปซื้ออั่นถังน้ำมัน
ถังน้ำมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าอยู่นี่ยังนี่ก็ขุดเอาดินอยู่นี่พี่น้องคะนี่ขุดเอาดินขึ้นมาโอบมาเฮ็ดนะคะ
ถังน้ำมันนะคะพี่น้อง แม่น ขุด แต่อยากให้มันเหนียวมันแน่นก็คือ มันสิเป็นดินเหนียวนะคะพี่น้องดินเหนียวดินโป่งบ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นดินโป่งเหนียวเวลาตอนเฮาสมัยเรียนนั่นล่ะเฮาปั้นเอาลูกลูกกลมๆแล้วไปแล่นเล่นน่ะนะพี่น้องนี่ล่ะดินเหนียวเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดได้
นี่เพิ่นขุดเอาอยู่นี่ อยู่นี่ยัง
บ่ได้เฮ็ดได้ง่ายๆเด้นี่พี่น้อง
อยู่นี่ยังเฮ็ดแบบโบราณรักษาวัฒนธรรมอยู่อยู่เพราะว่าอยู่แบบพอเพียงยังบ่ทันได้
แม่น สวยเนาะคันนี้
อืม
อิหยังที่ทันสมัยหลายนะคะพี่น้องคะพี่น้องมานี่ล่ะผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็สิพามาขุดถ่านเลี้ยงงัวเก็บไข่
ต้องตีออกเลยเลย
เก็บ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เกียปลาเกียเป็ดนี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้องเอฟซีมาข้างหน้าก็สิได้เห็นกบตัวใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง
ถือไว้ ถือไว้เอาน่ะมันตีออก มันต้องหักออกเออไม่ใช่แต่มันสิบ่ลงหลุมโอ้ยมันบ่ลงถุง
โอ๊ย
อืมอืม
โอ๊ย โอ๊ย
อืมอืม
เอา
อืม
แกว่งแอวแกว่งหวานอีห่า
โอ๊ยใส่แม่ลีนานะเอ้า
อ๋ออีแม่
กูสร้าง
อืม
มึงหัวบ่มึงหัวบ่มึงอยากเจอบ่
เอฟซีด่าเด้ออย่ามาเห็นคนป่วย
บ่เกี่ยวมึงอย่ามาเอาอ้างนั่นน่ะนะนี่
มึงอย่านะมึงอย่านะ
โอ้ เฮ้ย
มึงอย่า
ว้า
เออ
มึงอย่าติล่ะ
บ่ต้องท้าเอา
ว้าเอฟซีจะด่านี่
ฟาดโลดบ่ต้องมาอ้าง
อืม
อุ้ยนี่ลุยจะล่มแล้วพี่น้องพวกนี้จะรังแก
โอ้ยอีต่อแหละ
ตอแหล มึงตอแหลได้อีสัส
อืม ง่าย
เอาใจสอบนี่ก็พอ
เอาถีบมัน
ครับ
ถ้าเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องขาฝึกให้ทำทุกอย่างนะครับเพื่อนสาวว่าอยู่น้ำไก่เฮ็ดทุกอย่างสิได้เฮ็ดเป็นบัดถ้าไปอยู่น้ำลูกน้ำผัวก็สิได้เฮ็ดเป็นนะคะ
เออว่าลูกน้ำลูกน้ำเมีย
น้ำลูกน้ำเมียล่ะก็สิได้เฮ็ดเป็นทุกอย่างพี่น้องเพราะว่าฝึกไว้นี่ลุยกับตั้งแต่ขาดีก็ตั้งน้อยก็ฝึกไว้จังซี่ล่ะ
เฮาบ่มีตั้งแต่เกิดเนาะสูผู้ใดสิมีตั้งแต่เกิดมันบ่ล่ะ
พวกนี้มากับพามาเฮ็ด เออ
เออเฮ็ดแนวใดมันเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
เฮ็ดนะคะฝึกหัดฝึกทำเราวันนี้เราขยันเราเก็บเราอดออมวันหน้าเราก็มีนะคะ
ฟาดฟาดเฮ้ยฟาด
อุ้ยนี่แม่ขามแน่นี่
อืมนี่ไหมครับไม่ดีนี่
เต็มมือบานต้วย
เปลือกมัน มันด่ามึงว่านั่น
ฮะ ฮะ
มึงด่าหมูกูวะ
อีแม่กูต้วยมึงเทื่อเดียวเนึงอะ
โอ้ยกูว่ามึงบ้านมีสีอยู่ข้างหน้ามึงอะเด็
มันไม่สีอย่างอยู่หิมดังกูพี่
มันไม่สีหามันเต็มหน้า
เต็มข้อกูบอกอีแม
แล้ว
มึงไปเสื้อเต็มหน้ากู
่
ไหนเนี่ยมาไหลซ้ำแบบนี้ซ้ำ
ตอแหล
โย้ยซอยกูแน่
การ
อ้าอุ้ยจอนมึงเฮ็ดบุกกูเฮ็ดหยังอีจอนมึงเฮ็ดบุกกูเฮ็ดหยัง พอ
พ่อแล้วบ่
พ่อแล้วอีตอแหล
เอาหันหน้าไปใส่นี่ลุยนะ
มึงอาหารไปใส่มึงตีล่ะ
พี่น้องเบิ่งมันเฮ็ดให้ข่อย
เอาหน้า เอานี่ลุยหน้าดำตัวใหญ่คือจังไปมาเก็บทานน้ำมูน่ะ
เบิ่งมันเฮ็ดให้ข่อย
โอ้ยมึงนั่นละสัวอีเมลี่
อีใดเฮ็ดสาธุพี่น้องด่ามันเด้อมันบาปมันเฮ็ดให้คนป่วย
อุ้ยจอดท่ากูเบิดหน้าได้แล้วนี่นะมึงที่ล่ะ
ว้าว เสื้อกูน่ะอีเมลี่
ก็เสื้อมึงไงไม่ใช่เสื้อกู ห่วย
เฮฮ่ามวนสวนเสนะคะอยู่บ้านสวนโอเคพี่น้องคะเอาไว้ซ้ำนี่นะคะพาพวกนี้มาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องคะบ่เคยเฮ็ดกันได้เฮ็ด
เก็บมันก็ต้องเลอะอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง
มาอยู่น้ำนี่ลุยบ่เคยเฮ็ดกันได้เฮ็ดนะคะเบิ่งมันแกล้งนี่ลุยนะคะ
มาหาแกงหมูกูกูเสร็จหน้าให้หมูกูก่อน
อย่าเฮ็ด โอเคเอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดี
กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ